สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยในเวลาเดียวกันนี้นะคะประเด็นถอดสลักข่าวของเราในช่วงต้นสัปดาห์นี้ค่ะมาร่วมพูดคุยกันถึงแนวทางการดูแลรักษาป่าไม้รวมไปถึงการป้องกันการบุกรุกการทำลายป่าด้วยนะคะซึ่งเป็นการสานต่อตามแนวนโยบายจากคำสั่งของทางด้านคสช.หรือว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ต้องการอยากจะให้ประชาชนคนไทยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นได้ร่วมแรงร่วมใจกันฟื้นฟูสภาพป่าไม้ซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญของประเทศนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยถึงแนวทางการปฏิบัติงานกับทางด้านของท่านอธิบดีกรมป่าไม้กันค่ะส่วนช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยนะคะถึงแนวทางการปกป้องป่าเพื่อที่จะปกคลุมผืนแผ่นดินไทยให้มีความอุดมสมบูรณ์สืบต่อไปนะคะกับแขกรับเชิญของเราในคืนนี้ค่ะขอต้อนรับท่านอธิบดีกรมป่าไม้นะคะคุณธีรพัฒน์ประยูรสิทธิค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะก็วันนี้คงจะเป็นเรื่องราวของการดูแลรักษาทรัพยากรป่าไม้ซึ่งถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนะคะท่านพูดถึงเรื่องป่าไม้เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนควรที่จะต้องให้ความสำคัญ
ครับ ครับ
หวงแหนแล้วก็รักษาเอาไว้
ครับ
ก่อนอื่นคงจะต้องเรียนถามท่านภายหลังจากการที่เข้ามารับตำแหน่งในบทบาทของการเป็นอธิบดีเนี่ยนะคะ
ครับ
แนวทางในการป้องกันแล้วก็ปกป้องผืนป่าของไทยตามรถแมพที่ท่านได้วางเอาไว้เป็นอย่างไรคะ
ครับ ผมเริ่มงี้นะครับว่าอย่างที่ทราบกันดีป่าไม้เป็นพื้นที่สีเขียวที่สามารถที่จะช่วยในการทำให้เกิดความสมดุลของธรรมชาติทำให้ชีวิตของประชาชนเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขถ้าเผื่อทุกอย่างมันมีความสมดุลมีน้ำมีอากาศนะครับคราวนี้ในส่วนของสถานการณ์ป่าไม้ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างน่าวิกฤตนะครับ
ค่ะ
เมื่อ 60-70 ปีก่อนเนี่ยนะครับก็จะมีพื้นที่ป่าอยู่ประมาณ 70% ของพื้นที่ประเทศ ปัจจุบัน ล่าสุดเนี่ยข้อมูลปี 2555 มีการแปลภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยพบว่ามีพื้นที่ป่าที่เป็นพื้นที่สีเขียวๆปกคลุมมีต้นไม้เนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณสัก 32% ของพื้นที่ประเทศ
อ๋อ
หรือประมาณ 102 ล้านไร่
ค่ะ
ซึ่งพื้นที่ป่าตรงนี้เนี่ยก็มีภัยคุกคามมากมายทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการ ตัดต้นไม้นะครับโดยมีการลักลอบนะครับตัดสำคัญในช่วงนี้ก็มีพวกไม้พยูงไม้สักไม้ชิงชันนะครับ
ค่ะ
แต่ในอีกส่วนหนึ่งก็คือการบุกรุก พื้นที่ป่า แล้วก็เอาพื้นที่ป่านั้นเปลี่ยนไปเป็นพื้นที่เกษตรกรรมบ้างเป็นรีสอร์ทโรงแรมบ้าง
ค่ะ
ซึ่งภัยคุกคามตรงนี้เนี่ยจริงๆก็คือรากเหง้าของปัญหามาจากเรื่องของความยากจนเรื่องของคนที่ไม่มีโอกาสหรือความโลภของคนนะครับก็สถานการณ์ตอนนี้มันวิกฤต
ค่ะ
มากทีเดียวในหลายพื้นจุดหลายพื้นที่เช่นทางภาคเหนือนี่ก็มีการทั้งแอบลักลอบตัดไม้
ค่ะ
นะครับไม้ท่อนใหญ่ๆเลยถูกแอบลักลอบรวมทั้งการบุกรุกพื้นที่ดิน ในทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เรื่องของการลักลอบตัดไม้พยุง
ค่ะ
รวมทั้งในส่วนของทางภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกบางส่วนเนี่ยก็บุกรุกพื้นที่ป่าเปลี่ยนเป็นพื้นที่เกษตรกับรีสอร์ท
อืม
ทางภาคใต้ก็เปลี่ยนเป็นสวนยาง
ค่ะ
แต่ในภาพรวมทั้งประเทศก็มีส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนเป็นสวนยางพาราด้วยนะครับอันนี้คือสถานการณ์ทั่วไปตอนนี้
ค่ะ นะคะซึ่งก็ต้องยอมรับว่าพื้นที่ของป่าไม้ทั่วทั้งประเทศไทยลดลงไม่ว่าจะเป็นป่าดงดิบป่าดิบชื้นป่าเบญจพรรณป่าแดงป่าเต็งรังหรือป่าหญ้าป่าชายหาดอะไรก็ตามแต่
ครับ ครับ ครับ
ทุกๆป่าแต่ละชนิดแต่ละประเภทเนี่ยลดลงทั้งนั้นเลยนะคะทีนี้ค่ะแนวทางในการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาการบุกรุกป่าค่ะท่านเชิงรุกที่ท่านเองนั้นจะต้องทำอย่างจริงจังนะคะซึ่งแน่นอนว่าตามแนวนโยบายของทางคสช.เองก็ต้องการอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็คนไทยนั้นได้เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็มีบทบาทค่ะ
ครับ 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 ผมคงจะเริ่มต้นว่าป่าไม้ตอนนี้ที่เหลืออยู่102ล้านไร่
ค่ะ
หรือ 32% เนี่ยนะครับประมาณ 20% เนี่ยเป็นป่าอนุรักษ์ที่ประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอันนี้ดูแลโดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ค่ะ
ซึ่ง ป่าตรงนี้ค่อนข้างที่จะดูแลได้ผล เพราะเห็นมีป่าเหลืออยู่และพื้นที่สีเขียวเหลืออยู่แล้วคนก็ไปเที่ยวได้ประโยชน์ทั้งเรื่องนันทนาการอะไรหลายอย่างแต่ป่านอกพื้นที่ตรงนี้ มันเป็นป่าที่เราเรียกตามกฎหมายป่าไม้ เรียกว่าป่าสงวนแห่งชาติหรือเป็นพื้นที่ป่าไม้ตามพระราชบัญญัติป่าไม้พ.ศ.
ค่ะ
2484 นะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้ส่วนที่กรมป่าไม้รับผิดชอบ
ต้องดูแลค่ะ
ในส่วนที่เป็นแนวทางตอนนี้ที่ผมพยายามทำอยู่เนี่ยนะครับเรามีความพยายามอยู่2ส่วน ก็คือเรื่องของการสร้างพลังขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดการดูแลรักษาป่า ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการสร้างพลังขับเคลื่อนตรงนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการพยายามให้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษาป่าเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีสวัสดิการที่ดีมีองค์ความรู้แล้วก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานเนี่ยครบถ้วน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ดำเนินการ ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะหลังจากนี้ก็คงจะคุยกับทางสำนักงานกพ.สำนักงบประมาณจะดูในเรื่องของการจัดเรื่องกำลังคน แล้วก็เพิ่มสวัสดิการให้เขาเป็นดีอยู่ดีก่อนนะครับถึงจะไปทำงานลุยตัดป้องกันจับกลุ่มได้
ค่ะ คือมีความพร้อมทั้งกายและใจก่อนเนี่ยนะคะ
ใช่ เรามี 500หน่วย
ค่ะ
นะครับที่เป็นหน่วยป้องกันรักษาป่าที่จะดูแลพื้นที่ป่าไม่ต่ำกว่า60ล้านไร่
ค่ะ
ตรงนี้เราทำแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยการจับกลุ่มต่างๆเนี่ย เราได้รับ จากการที่คสช.เนี่ยนะฮะได้มีการประกาศ ฉบับที่ 64 และ 66 นะครับทับ2557เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการทำงานร่วมกับทางฝ่ายกรมน.ทหารตำรวจฝ่ายปกครอง และผมก็เสริมไปกับทำงานกับสายลับป่าไม้ที่ชาวบ้านแจ้งข่าวมาเนี่ยนะครับ เราก็มีการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาในการทำงาน
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาอาจจะมีเบื้องต้นแล้วแต่ยังทำไม่ได้เต็มที่ผมก็จะใช้เรื่องของการติดตามการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่าโดยใช้ภาพถ่ายดาวเทียมและภาพถ่ายทางอากาศ
อืม ค่ะ
ก็จะร่วมกับทาง องค์กรที่เรียกว่าจิสด้าหรือสำนัก ด้านเกี่ยวกับภูมิสารสนเทศนะครับทางด้านอวกาศเนี่ย
ค่ะ
ก็จะใช้ภาพถ่ายดาวเทียมนี้ติดตาม แล้วก็เราจะมีการ
อืม
บริหารจัดการพื้นที่ป่านะครับในเชิงใหม่ที่ผ่านมาหน่วยป้องกันรักษาป่าเรา1หน่วยเนี่ยดูแลพื้นที่ป่า เป็นแสนแสนเป็นล้านไร่
ค่ะ
1หน่วยคน10คน
ซึ่งจำนวนคนก็น้อยนะคะถ้าเปรียบเทียบกับจำนวนของพื้นที่เนี่ยนะคะค่ะ
นะครับ น้อยนะครับ ใช่ เพราะฉะนั้นเราจะทำระบบให้เหมือนกับการดูแลพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเราจะมีพื้นที่ป่าสงวนซึ่งปัจจุบันมี
ค่ะ
1,221 ป่าเนี่ย พื้นที่ครอบคลุมค่อนข้างมากเลยทุกพื้นที่เราก็จะมีหน่วยกลางในการแบ่งย่อยดูแล
ค่ะ
แล้วก็จะมี จุดสกัดหรือหน่วยป้องกันรักษาป่าดูรอบๆแล้วก็ในพื้นที่ของป่าสงวนแต่ละแห่งก็จะมีการจัดการในเชิงระบบเชิงฟังก์ชันก็คือมีฝ่ายด้านป้องกันปราบปรามฝ่ายวิชาการฝ่ายฟื้นฟูฝ่ายส่งเสริมเผยแพร่ฝ่ายทำงานด้านมวลชน
อืม อืม
แล้วก็ เรามีการดูอย่างนี้ครับในสภาพของปัญหาเนี่ยถ้าเผื่อเป็นการตัดไม้ทำลายป่าเราก็จะ ทำงานอย่างเข้มข้น
ค่ะ
จับกุมนะครับแล้วก็ในส่วนของ กฎหมายเนี่ยมันอาจจะเบาหน่อยตอนนี้เราเตรียมเสนอในการเพิ่มโทษนะครับ
ค่ะ เอาให้หนักขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ใช่อันนี้ในการของการตัดไม้
ค่ะ
ในการบุกรุกพื้นที่ป่าที่ทำให้เกิดปัญหามีการทำรีสอร์ททำ โรงแรมนะครับเราก็พยายามจะแก้ไขตรงนี้ แต่อย่างไรก็ตาม ในสองส่วนตรงนี้เนี่ยเราคงจะต้องทำอย่างจริงจัง
ค่ะ
ในการที่จะทำให้การทำงานเนี่ยมีผลเป็นรูปธรรมผมมีการทำโครงการจัดตั้งศูนย์
ค่ะ
พิทักษ์ไพรนะครับเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลต่างๆและมีการจัดตั้งทีมงานเฉพาะกิจนะครับ
อืม ค่ะ
ทีมพยัคฆ์ไพร
อื
นะครับ
มค่ะ
ซึ่งทีมนี้เนี่ยนะครับก็จะมีส่วนช่วยในการทำคดีสำคัญคดีที่มีความซับซ้อน เป็นทีมงานที่มีทั้งตัวตนและไม่มีตัวตนทำงานร่วมกับทุกฝ่าย
ค่ะ
แล้วก็เริ่มเราทำแล้วนะครับเราเริ่มไป ดำเนินการที่สระบุรีที่ราชบุรีแล้วก็กำลังจะไปต่อในหลายๆจุดรวมทั้งพื้นที่ที่เป็นปัญหาในการบุกรุกรีสอร์ทอย่างเช่นทางภูเก็ตด้วยนะครับ
ค่ะ นะคะ
ตรงนี้เราก็จะทำอยู่
ค่ะในส่วนของทีมพยัคฆ์ภัยที่เราเพิ่งตั้งกันมานี่นะคะแล้วก็เราก็เริ่มปฏิบัติการแล้วก็เป็นการทำงานเชิงลึก
ครับ ครับ
ก็คือ
ถูกต้อง
ลึกลงไปอีกจากที่เราทำในขั้นพื้นฐานที่เราปฏิบัติกันอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้จะเป็นการสำรวจในเชิงลึกลงไปอีกแล้วก็มีการร่วมมือกับทางด้านของกอรมนแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารด้วยเพื่อที่จะลงไปในพื้นที่จริงๆเนี่ยนะคะ
ใช่ ครับ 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 ใช่ ใช่ ครับ
ซึ่งตั้งแต่เริ่มต้นมายังมีอุปสรรคหรือว่ามีส่วนไหนที่เราเองจะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงไหมคะ
ครับ การทำงานของชุดพยัคฆ์ไพรเนี่ยนะครับก็จะทำงานโดย อ้างอิงข้อมูลที่มีใครส่งมาแล้วก็ตรงไหนซับซ้อนเราก็พยายาม
ค่ะ
ค่อยๆเข้าไปแก้ แต่สิ่งสำคัญตอนนี้นะครับทางกรมป่าไม้เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากทางทหารนะครับที่ทางคสช.ได้ส่งเข้ามาช่วย
ค่ะ
รวมทั้งตอนนี้ใช้กฎหมายฟอกเงินของปปง.
อ๋อ
ถ้าเผื่อเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าหรือ สิ่งที่มันเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการค้าที่ผิดกฎหมายต่างๆก็จะมีการ ให้กฎหมายนี้เข้ามายึดทรัพย์ด้วย
อ๋อ
ซึ่งที่ผ่านมาคนที่มีการลักลอบตัดไม้พยูงนะครับ แล้วก็มีขบวนการใหญ่
ค่ะ
ก็สามารถที่จะยึดทรัพย์ได้ หลายเป็นหลายร้อยล้านแล้ว
โอ้ค่ะ
นะครับ แล้วตอนนี้ถ้าเผื่อคดีเหล่านี้เนี่ยนะครับ มีปัญหาอุปสรรคเนี่ยตอนนี้เราทำงานเป็นทีมนะครับร่วมกับทางจังหวัดต่างๆท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยอันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยที่ให้ความร่วมมือ
ค่ะ คือให้ความร่วมมือดีตอนนี้ยังไม่มีอุปสรรคอะไรที่เป็นข้อกังวลนะคะ
ไม่มีอุปสรรคนะครับ แล้วก็ทุกคนให้ความร่วมมือทุกฝ่ายให้ความร่วมมือผมคิดว่าภายใน3 เดือน 6 เดือนเนี่ยนะครับ ปัญหาที่การตัดไม้แล้วก็เรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่าที่ยังสมบูรณ์เนี่ยจะต้องลดลงนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เราเหมือนกับเราจะเซต บรรทัดฐานมาตรฐานไว้ ว่าต่อไปเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยคนที่เข้ามาดูแลเข้ามาจัดการป่าต่อเนี่ยนะครับก็จะทำงานได้สะดวกขึ้น
ค่ะ
คดีทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้เรากำลังเร่ง ก็โอ้โหเป็นต้องหลายหมื่นคดี 40,000 กว่าคดีในช่วง 7 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
การจับกุมเนี่ยอาจจะไม่ได้ตัวผู้ต้องหาหมดแต่ในส่วนที่ได้ตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะครับตอนนี้เราจะเอาเรื่องของกฎหมายฟอกเงินของปปง.เข้ามาเสริมแล้วก็เรื่องของกรมสอบสวนคดีพิเศษหากเป็นคดีที่มีความซับซ้อนนะครับก็จะขอการสนับสนุนจากเขา
อืม ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องขอเรียนว่าเราทำงานอย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นโอกาสดีนะครับในการที่จะปรับปรุงและปฏิรูปในด้านงานด้านป่าไม้ครับ
นะคะจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าในหลายพื้นที่ก็อาจจะมีพื้นที่ที่มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลหรือว่ากลุ่มผู้ที่อาจจะมีกำลังพิเศษเนี่ยอยู่เบื้องหลังนะคะ
ครับ ฮะ
อาจจะทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่เวลาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเป็นไปด้วยความ ไม่เรียบร้อยนะคะ หรือว่ามีอุปสรรคต่างๆตรงนี้เนี่ยเราจะเข้าไปเสริมหรือว่าเพิ่มความเข้มแข็งให้กับเจ้าหน้าที่อย่างไรเพื่อที่จะปราบปรามกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่คะ
ครับ ครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับก็แน่นอนตอนนี้ทางฝ่ายคสช.นะครับได้ส่ง ทหารเข้ามาร่วมในการทำงานกับเรากรมน.นะครับตอนนี้ในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะยุติบทบาทได้ในช่วงนี้ นะครับแต่อย่างไรก็ตามในช่วงต่อไปเนี่ยเราก็ต้องพยายาม ทำการ จัดการระบบต่างๆนะครับให้เข้าสู่ระบบ ที่ทำงานด้วยความโปร่งใสและก็ตรวจสอบได้ ซึ่ง ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราคิดว่า คงต้องขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องรักษาสมบัติของคนส่วนรวม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่จะถึงในส่วนของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขา ให้ดีประชาชนมีความสุขเนี่ยนะครับก็จะทำให้ ทุกคนมีความสุขประเทศชาติมีความสุขด้วยนะครับตรงนี้เราพยายามที่จะดำเนินการให้ได้ตรงนั้นแต่ก็ยังมีอีกหลายมิติที่เราจะทำเพื่อให้การจัดการป่าเนี่ยมีความยั่งยืนซึ่งจับอย่างเดียวไม่จบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราจะต้องทำงานในหลายระดับทั้งในระดับท้องถิ่นระดับชาติรวมทั้งระดับประเทศ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับระดับระหว่างประเทศนี่เราก็ทำงานด้วยเพื่อลดกระแสในเรื่องของการซื้อขายไม้ต่างประเทศแล้วก็รวมทั้งทำงาน ในเรื่องของการส่งเสริมต่างๆนะครับอันนี้ก็อีกหลายมิติที่จะต้องทำต่อ
ค่ะนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามดูแนวทางนะคะในการพัฒนาป่าไม้อย่างยั่งยืนกับท่านอธิบดีกรมป่าไม้กันต่อสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com